ลุงพบกับช่องน้องมินนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิไปหา ลงข่ายแล้วก็ตึกแฮลุงไปก่อนเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือสวนผัก สวนผักไผ่ลอย
เป็นพักแน่นอน
ใช้นานพักหยาจ้ะนะ
แล้วว่าเรื่องเรื่อง
มันก็เรื่องคุณนานเนี่ย
บ่ฮะ ลงได้อยู่บ่มาแล้วว่ามืดตึ๊บแล้วว่านี้
เออผัดบ่มีแดดเลยเนาะ
โอ้
เนี่ยตอนชวนมันได้แดดก็บ่มา
บ่มาหาเอาบ่
ผู้พระดาลงไปหอดผู้แหละ
ว่าจะ เก็บผัก
ฮะ
ผักชีปลา
อีสม
พาขี่ชม
หน้าเฮาบ่เห็นอื่นเนาะ
หัวไปสิอึดดิ แหงเดียน อันนั้นเฮ้ย
แม่นนี่ไง
ดินซุ่มน่ะมันแหงแต่แหงงาม
มันเกี่ยวเนาะ
งานงัวได้ไหม
แล้วมันนั่งเก็บเฮ็ดแถวนี้บ่
เดี๋ยวเห็นดอก
ผู้ขั้วอยู่ช่องลุมผู้จักมันเห็ดเนี่ย
นี่ก็ยากขึ้นใหญ่กว่าอีดุยเถอะ
ข่อยก็ว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว
เรียนกันซะหน่อย
บอกแล้ว ที่เปลี่ยนมาที่ปืนตี
ได้ผ่าวะ
ข่อยได้แล้วเอง
เปลี่ยนแล้วเนาะไม่ใหญ่ขี้ให้ข่อยบ่เนี่ย
ที่อีอีอันนั้นนะ
ดุย
เจอตัวเดียวติ บ่ เจอตัวเดียวบ่
สองตัวก็แม่มันเด้
เออ
โอ้ยนะของลุง
เดี๋ยวลุงว่าเอา
ลุงหลัดมาอีตัวใดซะ
หลอดเอาอีมันชื่อหยังก็เลย
โอ้พารวย
อีพารวย
บ่แล้วข่อยซื้อให้มันนะ
คือนะ
แต่มันอยู่น้ำเฮานะมันชื่อหยังนะ
ว่ามันคือกันเลย
ลืมหัวชื่อเนาะ
ไว้ลืมเสียควยตัวเอง
ของข่อยอีจากอีดุยนะอีรวยบ่เลิกลอย
หึ
เขาเปลี่ยนชื่อให้มันเลย
เจอนั่นแหละ
รวยบ่เลิก
ของลุงหลัดนะสินั่นเลยซะ
มารวยยังวะ
อุ้ยลูกมันดิซะ
มันมีลูกมันทันมีลูก
เออ เดี๋ยวมันได้ลูกเลย
โอ้ท้องหนาหนา ท้องหนารุ่นตึนอยู่เลย
ตีกุตีกุตีกุตีกิตุ
ใกล้จะคลอดนะจ๊ะ
จู ว้า
ดีใจบ่ร้อย
ในใจ
ดีใจ
กูนี่เนี่ยเขียนได้
ผู้ใหญ่บ่
แล้วโหชิโร่ เขียนแล้ว
โอ้บ่จีแต่พอมาเด้อ นำไปทางใดก็นำเฮ้ย
เลื่อมไปทางอื่นเด้อลอยเลย
อ๋อ
อืม
ลูกกี่ข้านใครหัว
เจ้าก็บ่ต้องใครผู้ชิงจะรอดก็รอด <laughs> แค่ไขไขไขกับบัวขาวและขอยขอชี้นางได้อยู่เนาะ
บ่ต้องตึกก็ให้
แล้วก็
ไล่มองเอาละพ่อ ยังในท้องข่อยแบกลงมา พอลูกจะนะ โอ้มีตัวแก้วฟังก็ ไหลเอา
พ่อบ่
เอาค่ะ
แก้เอาได้เสือนี่ก็ได้
แกเอารถมันจังมาแล้ว
มีแต่กระดูกบ่อายคนบ่
โอ้ย
บ่ เฮ้ยมีแต่กระดูกแขนกับจีจอยจ้ะ แก้นี่นี่เลย
บ่แล้วบ่ใส่รถบัดเมื่อกันแก้ตัวนี้ออกแล้วก็ใส่แต่เสื้อแขนยาวมันสิเป็นหยังเอ้า
โอ้
อยากไอ้ป้าลุงแล้วแล้ว ดู คนสี่ขยะ
อืม
คนแขนเนาะ
เชื่อเชื่อไหม
คนแขนนะใช้
เปิดประตูนึกว่าขาลูกแกอยากขับไปถ่ายนาง
บ่ ก็จะใส่เนาะ
โอ้ยจนมันนั่น
มันสิได้เฮ็ดหยังใส่อยู่เนาะ
ไป
เขาจะซุ่มเขา
ไปหาหลอดขาทางนั้นเสือขา
โอ้โหว่าสิตึกอยู่เนาะ
อืม
บ่ทันใส่ดอกใส่จะได้ จักสิเข้าไปตึกหรือว่าตึกถึกแต่ปานนี้
ชื่ออาไทยทั้งหน้าทั้งหลังบ่ ไม่จะเป็นเลยนะ
บ่เหลือ
พอลุงสบายพอดู
ก้อยด้วนผูกไฟนะ แล้วบัดนี้มันอยู่แล้วเนาะ มันชินแล้วมันเทิงแล้ว
พอแล้ว เลี้ยงมันนี้
ก็ยินอยู่แต่มัน
จะไปใช้ ไปเข้าห้องน้ำหมด
เอาละ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ก็ไผ่ หรือว่าเป็นข่าวต้องบุญ นี่มิกกี้ไปใช้
อืมน้ำบกไว้ดิเนาะ เออเต็มเบิดแถวนี้ ผู้ไปหอดปลายเนี่ยอ่ะผู้
ไป ทอดไปไหนใช่
จะระเฮงยังคือว่าผ่านไปหอดถีดกัน เนาะ ไม่จนไม่ได้ไป สินหวานล่ะ โอ้บ่งุมบ่สิน
ก็อยากลงไปเล่นน้ำนะผู้ชิ้นเล่นเนี่ย
โอ้ยลงแล้วแหล้วบ่นาว ตึกอยู่เฮ้ย โอ้ยออกแล้ว
จักหน่อยพอชิลงไปล้างตีน
น้ำเย็นนั่นนั่นนั่นปลาดุกบ่ร้อย ลงไปเบิ่งใกล้ๆด้วยลูกละ
โอ้ยปลาเค็ง ปลานิลน้อย
ไปเลย
ปลานิลน้อย ว้ายอยู่นอกก็มีแต่ปลานิล โอ้ย เหยียบไปอีกเลยนี่นี่ มันอยู่แถวๆ
อ่าลงไปแล้ว โอ้ยเสียงเสียงคือมันยุ่ยยุ่ยยุ่ยเนี่ย
ถืออยู่ลูก
โดนคานแล้ว
เอาคานอีกแล้ว
นี่เห็นว่าโตนี่นะบ้า
เออ
เห็นว่าโตนี่
ได้เยอะ
ตัวใหญ่มาไหน
กล้าว่ารอดบ่
อ่า
ท่าเนาะ
อ่า
ไป
มองไว้
นี่แล้วตะลุก
เอาลงมา
นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้ว
ไปแล้ว
ปลาลายเลยปลาโทษนะ ปลา ก็นั่งลูกเนาะ คือไม่ได้ตัว น้อย เราคนเราคนเราบ้าน บ่
<laughs>
คนก็อยู่เลย
อืม
น้องมาได้พี่น้องเลย โอ้ยไม่ใช่เชฟ
อืมอยากลงนี่
เอ๊ะ คือตึกตึกดูเห็นป่า
ก่อยนี่สิเป็นป่าให้ดอก <laughs>
เอา อุ้ย โอ้ย ปลายังลง
ก็
ประทันซะ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ทำมันถือมันดิ้นอยู่แล้วเปล่า
ยังลูก
สมอง
ถึงละ เออมันก็ดิ้นแล้วครับมันถึงนะ
ทันไม่ทันเลย โอ้ยแต่นี่เนาะ มันจะได้ลูกไว้แค่ละเปล่า
ลูกมันรอดนี่
เออ ทุกคนว่าปล่อยมันใหญ่กว่านี้เลย
เออ ลูกแม่มันก็ดิ้น เออ ถ้ามันก็มาถือมองกับปลาไป
ปูทั้งปู มี มันมีอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง เป็นเป็น น่า
ตัวที่เลย อิงกันหรอนะมันปีกเลยลอย ลอยนะ
โดย ดิปะเตปะเตโต
โอ้ยมันมันถึงมันเต็มห้องแล้วป่ะ ปลาไปลอยมันคือลงมาแล้วค่ะ
โอ้ได้ใช่ อีมิกกี้มาอย่าพูด <coughs> อ้าวผู้ได้แบบเฮขนาม น้าหมักจับ <coughs> ผู้ชื่นอยู่บ่ เราทุตโตโตตุ๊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  แม่มืออื่นก็บ่ไปโรงเรียนในมื้อวันศุกร์ เออจะไปปักโศกจ้ะว่ะ
ผักคนที่ก็ได้ยังคน เกิดเหตุประพาสคลิป หัวลง
โอ้ในนี้มีสัญญาณเด้อแม่ โดดจิตตรงเมื่อบ่
อย่าดีๆน่าจะอะไร
บ่แม่น
โอ้ ไอ้กระปลาซองโต
กับปลาเค็งน้อยตัวหนึ่ง
หันไปทางคนดำหันไปทางคน
มาเลยไหม
นะ ที่ออกแล้วก็แก้ส่ง
ไปส่งไปได้
คนละแก่
ข้อยก็สิไปเบิ่งข้อยก็
อ่ะธรรมดาก็ผักดี
อ่ามองกันเบียร์พี่น้องเอ้ย
ปลาเค็งตัวหนึ่ง โคตรมากเลย ปลาเค็งตัวหนึ่ง กับปลาคอ บ่ได้คือดอกลุง
ฮะ
มันลงอยู่เลิก มันยังยังตอนน่ะเต้นเซลอยู่
เอามาไล่แล้วมันลงวะบ่
เออ ก็บ่อึดนะบ่อึดได้ปลาน่ะหลาย แต่เฮาเอามันบ่ได้
เอามันไม่ได้
เอาเอามาเอาเอามันบ่ได้ มื้อนั้นน่ะตึกบาดแรกบ่ถึงปลาดุกโลดมื้อนี้ตึกบ่เห็นปลาดุก
น้อยอยู่วะ
เออปลาเค็งก็บ่ถึงมื้อนั้นปลาเค็งก็ถึง
เดี๋ยวไปที่ว่านอยู่หรือเปล่าทำมวย
มีตั้งแฮบ่
เอ้ยบานลัง ใช้สายดิ
ใส่สายบ่
สาย ทีนี้
แม่จะไป
สองอย่าง
ดาจี
ป้าคุณสี่หาโต้ไม่ขอนี่ ไปบ่ต้องซุ่มเขา
เดี๋ยว ไม่เอายังไง
ก่อนนี้ ขาวหัวเด้อ
เอาสามตัวน้อยน้อย โอ้
หอมปอไม่เอานะ
เข้าไปเลยแม่ลอย
ว่าจะพับบัว พับบัวใส่
มาเก็บเอาแม่น้อย
ผักซีผักหอมปอเรามีกันเยอะ
อยากได้ผักบัวก็รีเอาข้างในบ้าน
หอมปอกูก็ส่งนาน หอมปอกูก็ส่งนาน
พอได้พักนี้นะไม่เหี่ย
เขาไปเบิ่งในดูลูก
เก็บไปทุกคนป่า เฮ้ย
หนาวจนซบแหล่เลยพี่น้อง
ได้จักโต
สอง สี่ หกตัว
อืม
สินได้หกตัว เบิ้ง
เอาผู้ละสาม
มาเบิ้ง
โอ้
<laughs>
หิน โอ้ก็ว่าผู้ละสามบ่วะเฮ้ย
<laughs> ลูกสาวเอาบุรสาม คือมุมเท่าไรมันถือกันนะถือสี
หืม อิหยัง
บาทห้าสีเลย
<laughs>
เย้น้องข่อย ช่องเขาเบิ้ง เห็นปะ
เห็น
เออยังปักมือไป ก็ได้ดาดปากพี่น้องเอ้ย
นั่งตัวหนึ่ง
มาเบิ้งดูลูกมาเนี่ย ไม่ อันนี้
มาแต่เฮิงแล้วบ่ลูก
เนี่ยพี่น้องเอ้ยสิปั่นให้ลูกสาวเมื่อกิน หนูหน่อยใส่ของเมื่อบ่ลูก
ร้อย มึงทำต้องมาหาอย่างมึงจะหอมยังมาก
เอาให้อันนี้น้ำเอามาให้มา
แม่ ข้าเจ้าอันขางัวแล้ว
เออ
ฮะ
ขาแรงสิท่านแล้ว คุณโลดอันนี้ ก็คั่วแล้วตัวนึงนะ
จะโต๊ะเดี๋ยวนี้
สอง
รูดหญ้าไปหอบแนวกินมาหลากลานเห็นบ่ล่ะมันร้านบ่อยากมาอยู่น้ำหญ้าเนาะ
ฮ่า
เอ้อันนี้นะห้อง มาให้หลาน
ปลูกดูหญ้า
ให้แม่เจ้า
โอ้
เอาอยู่ว่าละซับปลากระเดิดเนี่ย
ไม่ใช่แม่
มามามา
ไม่ใช่แม่เจ้านะอันนี้ไปหาปานี่เออป้าอันติ้ม ขาเบล
จะคือลงมาแล้วใช่ไหม
เอายาเจ้าจะขึ้นได้ยินว่าจะขึ้น
เออ
ได้ยินว่าเจ้าสิขึ้น เดี๋ยวแม่ดอนว่าโตลงถ้ามันจะขึ้นมาก็โตลงเขายังห่อขนมขนมมาทันแล้วแล้วเฮ้ย
เลยลงมาเปลี่ยน อยู่ข้าวคั่วด้วยใช่
เขากลัวเขาก็ยังกลัวอยู่หั่นแหล้ว
อืม
เอากินไป
อ้าวปั่นกันเมื่อกินพี่น้อง เนี่ยอ้าวตองมึงตองมึงใช่ไหม นี่เนาะมืดมาจ้ะ โอเค ให้หนูหน่อยเมื่อกินกับพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องตัวนี้ ฮอด คลิปจะจุบแล้วบ่ลูก ฮะ จุบแล้วเอาเอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องครับจุบแล้วก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสู่คุณสู่คนสู่หมองสู่บอล ถ้ามากระไล่ถึงใจกระแสอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี